สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเกมวงล้อนะครับผม ไม่ใช่จะมาเล่นเกมวงล้อนะผมก็คือจะมาสุ่มคอนเทนต์นะผมนะคอนเทนต์ที่จะได้อยู่ในคลิปนี้นะผมนะมา ก็คลิกไปเลยและกันมาสีอะไรสีอะไรสีอะไรมาหมุนไปแล้วครับตืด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 สีแดงไม่ใช่สีน้ำเงิน ไม่ใช่เอาสีน้ำเงินนะครับผมนะ สีน้ำเงินก็คือ ห้ามผมของ่ายๆ ห้ามใช้กล่อง โอเคครับผม สีน้ำเงินคือเลข1นะครับผมนะ ง่ายๆ ห้ามใช้กล่องน่าจะไม่ยาก โอเคผมสำหรับคอนเทนต์ที่จะมาได้อยู่ในคลิปนี้คือ ห้ามใช้กล่องนะผม โอเค เดี๋ยวเราไป ตัดเข้าเกมมาเลยดีกว่าครับผม ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะตามที่ได้เห็นไปในต้นคลิปนะผมนะ ก็คอนเทนต์ที่สุ่มได้ก็คือ ห้ามใช้อาวุธกล่องนะผมนะ ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม โอเคเพื่อไม่เป็นการอ๋อลืมแนะนำทีมครับนี่ครับทีมที่ใช้ก็จะเป็นทีมนี้นะผมนะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับผม มาครับผมในที่สุดเราก็เจอคนได้ทีเดียวโอ้โห เจอ กันตรงกลางเลยทีเดียวนะครับผมนะไม่เป็นไรครับผมมา จัดไป ฮิบาริจวงฮิบาริจวงสวัสดีฮิบาริจวงใจเย็นก่อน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 เฮ้ยเสยคางเสยคาง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวนี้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 ไม่เอาไม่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 เอาตัวนี้ไม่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 เอาตัวนี้ ไม่เอาไงบอกว่าไม่เอาตัวนี้เรียบร้อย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 หนึ่งสองสามปุ๊บปั้งเป็นหนึ่งเฮ้ยไม่ทำไมมันล่วงอ่ะหนึ่งสองสามมันลูดลงไปครับผม โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนด่วนๆโอเคเปลี่ยนสวยครับเรียบร้อยเบลเบลลาโลกเบลลาโลกเบลลาโลกก่อนนะจะโอ้โหมี passive 2ชีวิตไงโอ้โห ผมบอกแล้ว passive เรลเฮมันดีจริงนะครับผมอ่ะตีมา การตีเสร็จซันซัดไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะจ๊ะเออลืมไปซันซัดไม่มีฮิวนี่หว่า ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนฮิบาริจัง ฮิบาริจังใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะฮิบาริจัง โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โอเคสวยสวยสวยครับสวยครับหนึ่งสองสามคือฟื้นเป็นหนึ่งสองสามปึ๊บปึ๊บโอเคครับสวยหนึ่งสองสามปึ๊บปึ้ง โอเคโอเคไม่ไม่ ฮะ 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 อะไรอะไร อะไรอะไร เบียวคู่นั้นผมมันหายไปไหน มันคามุย <laughs> มันคามุยเบียร์คุรันมันคามุยอ่ะนี่ไงฆ่าเบียร์คุรันบังอาจบังอาจนักบังอาจนัก บังอาจบังอาจนักบังอาจนักบังอาจฆ่าเบียร์คุรันของฉันเนี่ยไปแล้วมาอยู่แล้วฮันนานเน่โอ้โหเดี๋ยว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 อย่าพึ่ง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 อ่ะนานเน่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  นานเน่นานอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มีเกราะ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 ครับมีเกราะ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 วิ่งไปเลยอ่ะชุบชุบปึ้งตุ้งชุบชุบปึ้งนี่ไงชุบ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 ปุ้งโอ้โหเดี๋ยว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  นะตีมาเลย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 นานแน่นานแน่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนานแน่นานแน่โอเคครับผมจะฆ่าเรียวเฮเขาบาทาไรเงาบาทาไรเงาบาทาไรเงาไปก่อนเลยนะครับผมนะดูดเลือดมาดูดมาอ้าว โอ้โห เรียวเฮเขาเล่นเซตสะท้อนกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ โอ้โหเอายากหน่อยพลังป้องกันเซตสะท้อนเนี่ยเยอะมากให้ตายเถอะ บาทาไรเงาบาทาไรเงาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งโอ้โหเขาจะเล่น late game เขาจะเล่น late game มาดิ late game ก็ได้ late game ก็ได้ late game ก็ได้ เก็บครับเก็บ mana ไว้ครับเก็บ mana ไว้ครับเก็บ mana ไว้ครับ เก็บ mana ไว้เก็บ mana ไว้ครับใจเย็นก่อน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  ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเขาเราต้องเก็บหลบไว้หลบพี่บาลีนะผมนะหลบเรียวเฮไม่คุ้มนะครับผม ไปหลบพี่บาลีอย่างเดียวเลยให้ตายเถอะไอหมอนั่นมันแรงมากไอหมอนี่มันร้ายกาจ นี่ไงบาทาไล่เงาบาทาไล่เงาตามบาทาไล่เงาตามนี่พุ่งตามโอ้โหไม่ทันไม่ทัน โอเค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 มาดองกระโดดเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องกระโดดครับจังหวะนี้ต้องกระโดด ulti เรียวเฮมันค่อนข้างแรงนะจริงๆไม่ได้แรงหรอกถ้ามันไม่ได้เพิ่ม damage แต่นี่มันเป็นช่วง buff เพิ่ม damage นะครับผมนะ มันก็แรงเป็นธรรมดานะครับผมนะ นี่ไงโอ้โหเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนบาทาเล่เงาไปใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหลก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 รอก่อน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 อู้หูต่อยถอยถอยโอ้โหเหลืออันเดียวไม่ใช่เหลือสองอันรีเวลาพอดีไม่เป็นไรครับผมรอครับรอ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  รอก่อนรอก่อนรอก่อนอู้หูเรียวเฮมันจะแรงไปไหนวะเนี่ย เรียวเฮมันจะแรงเกินไปแล้วนะ แรงเกินไปหรือเปล่าแรงเกินไปหรือเปล่า ไม่ โอ้โหนั่นไงมาแล้วถึงช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายแล้วครับ ถึงช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายแล้วครับมาครับผม จังหวะนี้ปั๊บ มีกระโดดไหมมีกระโดดด้วยแต่ไม่พ้นสวยครับผม โอ้โหเลือดหมดตัวตายถามจริง เลือดหมดตัวตายเนี่ยนะ ไม่จริงโอ้โหยังโดนอีกเลยยังโดนอีกเลย ulti ครึ่ง map ปะเนี่ย ulti ครึ่ง map มา ต่อยต่อยต่อยโอ้โหเลือดหมดตัวตายสองตัว ไม่ เอือเขาเลือดหมดตัวตายตาม <laughs> แค่ตาแรกก็แห้งเลยเหรอเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่สองกันเลยดีกว่าครับผม ครับตาที่โอ้โหหลุดพื้นด้านบนไม่เป็นไรครับ ตาที่สองใช่ตาที่สอง มาครับปล่อยฮิบาริตีมาก่อนเราไม่รีบครับผมอู้หูแต่แบบนี้ก็ไม่เอา แบบนี้ก็ไม่เอา แบบนี้ก็ไม่เอานะจ๊ะไปฝั่งนู้ ฝั่งนู้ฝั่งนู้โอ้โหโอ้โหกาอากาศกาอากาศนี่เนี่ยดึงมาโอเคเปลี่ยนครับเปลี่ยนตัวด่วนๆเลยครับ ไม่ combo ต่อครับผมละจำจากคลิปที่แล้วไม่ใช่ตาที่แล้วนะครับผม โอ้โหแล้วมันจะแหลกอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ไงจังหวะนี้ยังไง เออ combo combo คอมจอย combo คอมจอย ปึ๊บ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 โอ้โห damage ทีละ200ให้ตายเถอะ <laughs> damage แลมโบ้นี่มันรัวมากเลยนะผมนะแต่มันก็นั่นแหละทีละ200บาทาไรเงาบาทาไรเงานานเน่นานเน่นานเน่โอเคครับผมอยู่ในการคำนวณแบบ 800%นานเน่ นานเน่ โอเคเรียวเฮทัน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 ใจเย็นก่อนใจเย็นนี้แน่หนีไง you know โอ้โหโอ้โหไม่ทันเข้าหลังไม่ได้ ไม่ครับต้องเล่นกับตัวนี้ต้องเล่นกับตัวนี้มา มาเลย มาเลยมาเลยมาเลย อย่าวิ่งฮิวนะจ๊ะขอร้องขอร้องอย่าวิ่งฮิวนะจ๊ะ นะจ๊ะนะครับผมนะ <laughs> จะวิ่งฮิวนี่คือแบบ จะตามยังไงไม่มีอาวุธน้ำแข็งนะผมนะ มาแต่มันก็ตามได้เลยนะครับผมนะ มาตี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 มามา รอกระโดดไหมอิลิพูลกบเคาน์เตอร์ด่ามาแล้วอิลิพูลกบเคาน์เตอร์นั่นนั่นกันเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนานในบาทาเลเงาบาทาเลเงา ปื้มไปหนึ่งทีฟุบฟุบฟุบบินครับ1 2 3ไปด้านบนไปด้านบนไปด้านบนไม่ได้ ฟึบฟึบปึ๊บ ปึ๊บโอเคนั่นไงเขาวิ่งเขาวิ่งแล้วก็เขามา combo ต่อโอ้โหโอเคครับผมอันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นสายวิ่งนะผมนะก็เขาวิ่งแล้วเขามา combo ต่อนะครับผมนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่ไงโอเคหลุดจากสายฟ้าได้ไงไม่รู้แต่แลมโบ้ลาก่อนซาโยนาระซาโยนาระซาโยนะโอ้โห 100%พอดีไงโอ้โหถามจริงถามจริงพี่หวังว่าแลมโบ้พี่คงไม่ได้ใส่ฮิวมาใช่ไหมใช่ไหมแค่หวังนั่นไงเรียบร้อยใส่ฮิวมาด้วยเจริญพวงแล้วครับ โอ้โหเอลิพูลิคอปเคาน์เตอร์ด่ามาแล้ว นี่ไงอัดหน้าอัดหน้ายิงอัดหน้าอย่าพึ่ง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  ยิงอัดโอ้โหแล้วคุมกระโดดไม่ได้อะเฮ้ย passive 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 เรียวเฮเรียวเฮจ๋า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  passive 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 เบียร์คุณหลานน้ำตายอู้เบียร์คุณน้ำเตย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  โอเคครับผมโอเคโอเคโอเค โอเคอยู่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 ยังไม่มีอะไรผิดพลาดโอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ รอครับรอไอ้นั่นเต็มร้อยครับรอไอ้นั่นเต็มร้อยแล้วอย่าไปโดนอย่าไปโดนเด็ดขาดอย่าไปโดนไอ้นั่นขาดซันซัดอย่าไปโดนนะจ๊ะลูกอย่าไปโดนไอ้อันนั้นนะจ๊ะลูกนะ อย่าไปโอ้โหนั่นไงเรียวเฮไปโดนไงเรียวเฮไปโดน มาครับผมเราเปลี่ยนตัวครับปั้งไปหนึ่งทีปั้งไปสองทีไม่ทันทันไหมทันทันทันซันซัดมาโอเคครับผม เขาไปไหนแล้วอู้นั่นเนี่ยเกือบตีแล้วไงเกือบตีแล้วอ่ะเรียบร้อยโผล่มาอย่างนี้เรียบร้อยครับผมใจเย็นก่อนใจอันนั้นเนี่ยนานเนี่ยนานเนี่ยโผล่มาข้างหลังนี่ไงสุดยอดเลยครับผมนะ ดูเลือดมาจวบจวบไงจวบจวบมาทีละ700ทีละ200จวบจวบไปจวบจวบดูเลือดจวบจวบดูเลือดจวบจวบปึ๊บ เลือดขึ้นอย่างเยอะมาครับผม นี่ไงโอเคครับผมนี่ครับไม่อยู่แล้วผมอ่ะ โอ้โหโอ้โหท่าเท่เท่อย่างเดียวเท่อย่างเดียวกินไม่ได้นะอุ้ยอุ้ยไม่เอา อันนี้ไม่ได้เท่อันนี้แรงด้วยนี่ไงเรียบร้อย หลบไม่พ้นนะเรียบร้อยเรียบร้อยไม่พ้นนะจ๊ะโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่3กันเลยดีกว่าครับผม มาครับผมตาที่3นานโอ้โห อีกแล้วนะจ๊ะมุคุโร่เธอมุคุโร่เธออีกแล้วนะจ๊ะเธออีกแล้วเหรอจ๊ะมุคุโร่เธออีกแล้วโอ้โหเดี๋ยว นานเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเบียร์คุรัน โอ้โหโอ้โหอย่างนี้เรียบแน่นอนอย่างนี้มีเรียบร้อยโอเคสวยครับ ซันซัตเขายังไม่กระโดดยังไม่กระโดดอันนั้นแน่เปลี่ยนเป็นเรียวเฮทัน ใจเย็นก่อนแต่ซันซัตต้องเจอกับซันซัตนะจ๊ะเฮ้ยเขามีทั้งซันซัตอนาคตซันซัตปัจจุบันใช่ซันซัตอนาคตซันซัตอดีตสิให้ตายเถอะ ซันซัตอนาคตนี่แบบ เท่มากนี่อตินี่โคตรเท่ยังชอบนี่โคตรเท่ ความเท่มันกินได้ด้วย นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงบาทาเล่เงาใส่หน้าไปหนึ่งทีโอเค โอเคครับผมฟึบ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 หนึ่งสองสามแล้วก็ปึ๊บ stack stack ขึ้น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 รัวๆขึ้นรัวๆขึ้นรัวๆฮึบ โอ้โหเดี๋ยวอย่า lag อย่า lag หนึ่งสองสามปึ๊บปั้งไปหนึ่งสองสามปึ๊บไปโอเคครับสวยครับเปลี่ยนเป็นซันซัตปัจจุบันโอเค โอเค รอก่อนครับรอก่อนเราไม่รีบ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  เราไม่รีบถึงฝากนี้แล้ว โอ้โหเขาเปลี่ยนตัวพอดีไงโอ้โหบาทาเล่เงาไม่โดนแล้วอันติโคตรเท่ นี่โคตรเท่อู้จะตายผมเนี่ยจะตายอู้หูอู้เดี๋ยวโอเคมี passive ชีวิตที่สองมี passive ชีวิตที่สองอย่าพึ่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 ง อย่าโอ้โหแล้วจานติไปด้านนู้นทำไมเนี่ย โอเคเรียวเฮทันเรียวเฮทันเรียวเฮทัน เรียวเฮทันยังก่อนยังก่อนยังก่อน ยังก่อนครับยังก่อนครับยังก่อนครับโอ้โหแล้วท่าสามโอเคสวยครับทัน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  รอเข้ามาใกล้ เข้ามาใกล้มากกว่านี้ มากกว่านี้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไปเองก็ได้วะโอ้โหเปลี่ยนไม่ทันเปลี่ยนไม่ทันโอเคอู้โอเคผมรู้ ข้อดีของซันซัตอนาคตแล้วนะผมนะคือถ้าเขา ulti ไปแล้วเนี่ยคือจะหลบเปลี่ยนตัวไม่ได้ซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีหลบเหมือนกันนะครับผมนะว่ามันต้องหลบไปทางไหนยังไงนะครับผมนะ ไปรัวๆนานแน่ นานแน่นานแน่ นานโอเคครับผมเบียร์คุรันครับ1 2 3โอเคครับต่อครับต่อครับ1 2 3ปึ๊บเปรี้ยง1 2 3 ulti นั่นไงเรียบร้อยไม่พ้นไง sorry นะจ๊ะนี่ไง ลงมาเปรี้ยงสวยครับ1 2 3พร้อมกับปรูดลูดไปแล้วก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนเลือดกระบดหลอดเลือดกระบดหลอดไปดีเลือดกระบดหลอดไปดีมาครับผมรอครับรอครับรอเขาใช้ ulti แล้วผมก็หลบนะครับผมนะหลบแบบ The Matrix หลบแบบ The Matrix โอเคเขาไม่ใช้เหรอ เขาไม่ใช้เหรอว้าวเป็นการตัดสินใจที่น่าจะถูกนะผมว่า ละมั้งละมั้งถูกละมั้งใช่ถูกแหละมาครับผม ซันซับผมจะตาย ซันซับผมจะตายอย่าพึ่งอย่าพึ่งนานแน่ว่าแล้วหลบไปครับหลบไปแบบเนียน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 โอเคครับเรียวเฮก่อนครับเดี๋ยวซันซับผมตายตายไม่เอาครับไม่เอาครับเดี๋ยวซันซับผมนานแน่ นานแน่นานแน่นานแน่โอเคครับ บนในสุดขึ้นบนในสุดขึ้นบนในสุด1 2โอเคครับ นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โห ยิงไปก่อนเลเซอร์เลเซอร์ผมไกลมากเลเซอร์ไกลมาก โอเคครับมาตรงนี้ครับ passive เรียวเฮ cooldown เสร็จยังไม่เสร็จอีกโอเคไม่เสร็จ cooldown ยังไม่เสร็จเราก็ไม่ปล่อยครับ cooldown ยังไม่เสร็จเราก็ไม่ปล่อยโอเคโอเคกระโดดไหมกระโดดไหมกระโดดไหมกระโดดเถอะกระโดดนี่ไงกระโดดเรียบร้อย โอเคครับเขากระโดดแล้วเขากระโดดแล้วโอเคไม่กระโดดไม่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 โอเคโอเคโอ้โห passive เรียวเฮมาทำงานกับเบียร์คุรัน แต่มันก็ดีเหมือนกัน ดึงมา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 อันนั้นเรียบร้อยโอ้โหไม่เรียบไม่เรียบด้วยไม่เรียบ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 ไม่ร้อยไม่เรียบไม่ร้อยไม่เรียบไม่ร้อยแล้วผมทำอะไรผมทำอะไรเมื่อกี้จะเปลี่ยนตัวแต่ไปโดนปุ่มเคลื่อนที่ไง นี่ไงเปลี่ยนตัวโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยจริงเรียบร้อยจริงเรียบร้อยจริงอย่างนี้อย่างนี้เรียบร้อยจริง ฮึดชึบโอ้โหไม่ทันเจริญพวงแล้วครับ เจริญพวงแล้วอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้เฮ้ย ทำไม โอเคครับ ผมรู้สึกว่า ห้ามใช้อาวุธกล่องไม่ใช่อะไรที่ลำบาก แต่เหมือนผมจะใจร้อนเกินไป <laughs> ก็เศร้า แล้วเราไปอีกสักทางกันเลย มาครับผมตาสุดท้ายเหมือนจะโอเคไม่ใช่บอทนะครับผมนะมา โอเคมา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 เลยมาเลยมานานใจเย็นก่อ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 น ใจเย็นเย็นก่อนใจเย็นเย็นก่อนใจเย็นเย็นก่อนพึบพึบพึบ เบียร์ไม่ใช่เบียร์ก็ไม่มีกระโดดเปลี่ยนเป็นอะไรไม่ได้เลยไม่ได้ไม่มีกระโดด โอเค ความชีพหายมาเยือนแล้วครับ ยังไม่เยือนก่อนยังไม่เยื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 อนโอเคครับสวยครับนานเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนทันเปลี่ยนในจังหวะแบบ ทำไมเนี่ยทำไม โอเคครับเขาจะใช้อันติเขาจะใช้อันติ ซึ่ง เราต้องรอหลบนะครับผมนะรอหลบหลบไปด้านล่างดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยเราต้องหลบไปด้านล่างแต่ตอนนี้หลบไปด้านข้างน่าจะปลอดภัยกว่าหรือเปล่า ใช่หลบไปด้านเอ้ยเนี่ยอย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งบาทาเลยเงาอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหเขาบาทาเลยเงาคืนอ่ะโอ้โหให้ตายเถอะ มาฟืบ นานเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห มาเลยมาเลยอู้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเขาแรงจังเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอใจเย็นแป๊บนึงนะครับผมนะ มาคูดาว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  มาครับผม มาครับผมอาจจะไม่ค่อยพูดแต่ก็พูดเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้อึดถือบาทาเลยเงาบาทาเลยเงาใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนใจเย็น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 ก่อนโอ้โหแล้วมันหลงมันแหลกอะไรวะเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้โดนแล้วแต่อยู่คนละเลนกัน คิดถูกที่ผิดหรือที่หนีมาน่าจะคิดถูกแล้วแหละใช่คิดถูกแล้วแหละมา เราต้องไม่ต้องรีบครับผมไม่ต้องรีบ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 เรามี passive ชีวิตที่2ของเรียวเฮอยู่นะครับผมนะใช้ไปเลย passive ชีวิตที่2นะครับผมนะ เขาไม่มีนะโอเคเรามี passive ชีวิตที่2คนเดียวมา ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนไม่กระโดดไม่กระโดด เขามีฮิวลืมไปเขามีฮิวผมไม่มีเจริญพวงก็ตรงนี้แหละครับนี่ไงบาทาได้เงา ฟืบปุ๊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 บเรียบร้อยโดนไปดิโดนบล็อกไปโอ้โห ซันซัดเอ้ยไม่ใช่ ซึนะใส่นี้เหรอเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยว้าวว้าวโอเคครับผมโอเคครับผมรอลงมาลงมาปุ๊บจับไปด้านนู้นนี่โอ้โห นี่มัน ในโหมดฝึกอุปกรณ์ชัดๆภาพในโหมดฝึกอุปกรณ์ชัดๆโอเคครับผม อู้เบียร์คุรันเกือบไปแล้วเบียร์คุรันฉันเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเบียร์คุรันฉัน กระโดดปุ๊บเปลี่ยนโอ้โหเขาก็เปลี่ยนเหมือนกัน วูคนนี้สุดยอด สุดยอดเลยสุดยอดเลยนายอู้สุดยอดเปลี่ยนทันตลอด บากานานานี้ เขาคือใครกันนานี้บากานาอย่าอุ้ยชีวิตที่สองชีวิตที่สองชีวิตที่สองกูดาวเสร็จเสร็จเสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง เสร็จไม่เสร็จ Cooldown ไม่เสร็จ ใจเย็นก่อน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  ฟึบ โอ้โหโอ้โหอย่างนี้เรียบร้อยอย่าเพิ่งกระโดดครับอย่าเพิ่งกระโดดอย่าเพิ่งกระโดดมาครับจังหวะนี้แหละ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบอย่างนี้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 เรียบร้อยแน่นอนเรียบร้อยแน่นอนหมายถึงผมเนี่ยเรียบร้อยแน่นอน โอเคครับผมโอเคครับผมโอเคครับ คนนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยเก่งเลยแหละแต่ผมเนี่ยโอ้โหโอ้โห ใจเย็นก่อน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 ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกันฮิวไปก่อนครับฮิวไปก่อน ฮิวไปก่อนฮิวไปก่อนไม่รีบไม่รีบโอ้โหพุ่งเข้าหาอย่างนี้ก็โดนดิครับเออเออนั่นไงมาละมาละมาละเขามาละ เขามาละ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 มาละมาละ เออโอ้โอเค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 เฮ้ยเดี๋ยวซันซันก็ตายตั้งแต่ตอนไหนอ่ะอ๋อโดนหมัดเรียวเฮผม อู้หมัดเรียวเฮผมแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยเรียวเฮสุดยอดเลยเรียวเฮบ้ากันนะเรียวเฮเขาแรงขนาดนี้เลยกันหรือเป็นไปได้ไงกัน เป็นไปได้ไงกันเรียวเฮเขาแรงขนาดนี้เลยกันหรือ บ้ากันนะกระโดดไปกระโดดไปแล้วเรียบร้อย หนึ่งสองสามมันเปรี้ยงกันหนึ่งสองสามโอเคครับผมปึ๊บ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 ลงมาข้างล่างแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ดึงมาปุ๊บปั้งโอเคครับเปลี่ยนเป็นเรียวเฮ กระโดดออกมา ทันไหมโอ้โหปลายทรีนปลายทรีนเกือบโดน แหลกทำไมมันแหลกอย่างนี้โอเคเรียบร้อยครับผมตายคู่ให้ตายเถอะ แต่ยังเหลือบิคุรันผม โอ้ยครับผม เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยไม่มีอาวุธกล่อง โอเคครับผมสำหรับคอนเทนต์ไม่มีอาวุธกล่อง ก็เป็นคอนเทนต์ที่กลางๆนะผมไม่ยากไม่ง่ายแต่ดูเหมือนวันนี้ผมก็จะโลกเป็นพิเศษนะครับผมไม่รู้ทำไม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ